โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีแอปหาเงินนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยแอปหาเงินที่ผมเอามาฝากเนี่ยเป็นแอปเกมบนมือถือนะครับ ที่มีชื่อว่า PiggyGo นั่นเองนะครับสำหรับแอปเกมเกมนี้เนี่ยสามารถที่จะหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ให้กับเราได้นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยทางแอปนี้เขามีเป็นกิจกรรมนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีหลักการในการเล่นเนี่ยคล้ายๆกับเกม Coin Master นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการกดทอยลูกเต๋าแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เก็บสะสมเหรียญทองนะครับมาอัปเกรดบ้านเนาะแล้วเราสามารถที่จะดูได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยอยู่ที่เลเวลที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งเลเวลตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ ซึ่งถ้าเลเวลตรงนี้เนี่ยของเรามันสูงนะครับ เราก็ยิ่งสามารถถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้มากนะครับอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับ หมวดหมู่ในการหาเงินจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปซองอั่งเปาสีแดงนะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูเนาะ อ่าในนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับผม โดยการที่อ่าเราจะต้องเก็บสะสมนะครับ เหรียญที่เป็นรูปดาวตรงนี้ให้ครบตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับ อย่างถ้าเพื่อนๆจะแลกเงินเข้า True Money Wallet สิบ บาทเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องมีเหรียญดาว เก้าร้อย เหรียญนะครับ อ่ามันจะสามารถแลกได้สูงสุดต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย บาทเลยนะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าการถอนเงินเนี่ยเร็วมากๆนะครับ หลังจากที่เราทำการสั่งถอนเงินไปเนี่ย เงินจะเข้าบัญชีอ่า wallet ของเราเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ถือว่าดีมากๆเนาะสำหรับแอปนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยบ้านของผมอยู่ที่เลเวล หกสิบ กว่าละ มันก็จะปลดล็อกการถอนเงิน ห้าเนี้ยหมดแล้วนะครับ เหลือแค่อันสุดท้ายที่ยังเป็นรูปกุญแจอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอ่านดูดีๆ เขาก็จะเขียนว่าจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อบ้านของเราเนี่ยอยู่ที่เลเวล แปดสิบ นะครับ ซึ่งของผมมันยังไม่ถึงเนาะ ก็ตอนนี้อยู่ที่เลเวล หกสิบสี่ นะครับ ก็ปลดล็อกการถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนของไอเหรียญดาวตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเลื่อนมาดูกันเนาะ ส่วนแรกนะครับที่จะหาได้ก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ โดยเราสามารถคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า ปุ่มสีเขียวๆที่เขียนว่าเชิญเพื่อนนะครับ เขาก็จะมีเป็น ช่องทางให้เราไปโพสต์เนาะมีทั้ง Facebook แล้วก็ Messenger นะครับเพียงแค่เราไปเชิญเพื่อนๆคนอื่นที่เขาไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วเขามีบัญชี Facebook เนี่ย นะครับหลังจากที่เชิญสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้รับแต้มหรือว่าเหรียญดาวตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางสำหรับใครที่เชิญเพื่อนไม่เก่งนะครับก็สามารถหาเหรียญดาวได้ด้วยตนเองก็คือการชมโฆษณานั่นเองนะครับ ซึ่งการชมโฆษณาตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับชมได้อยู่ที่วันละสิบครั้งนะครับโดยในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้รับเหรียญดาวอยู่ที่รอบละสิบเหรียญนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกดกันดูเนาะว่าจะได้จริงหรือเปล่า คือก่อนอื่นเนี่ยผมมีเหรียญดาวอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าหลังจากที่รับชมโฆษณานี้จบไปเนี่ยเราจะได้เหรียญมาเพิ่มหรือเปล่านะครับแล้วก็ได้เพิ่มสิบเหรียญจริงไหมนะครับโอเคก็เดี๋ยวรอโฆษณามันจบนะครับผม วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนเนาะอาจจะ เข้ามาดูโฆษณาวันละสิบครั้งนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ เหรียญดาวเนี่ยวันละหนึ่งร้อยเหรียญเนาะค่อยๆเก็บสะสมไปพอครบ ตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปแลกเงินได้นะครับโอเคตอนนี้เราดูโฆษณาจบแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะกดออก โอเค มาดูกันที่ว่าเหรียญดาวจะเพิ่มหรือเปล่า ตอนนี้ผมรับชมไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับอ่าโอเคเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญดาวมาสิบเหรียญแบบนี้อ่าเราก็กดรับไปเลยแล้วหลอดตรงรับชมโฆษณามันก็จะเขียนหนึ่งทับสิบนะครับก็คือ เราต้องรับชมนะครับให้ครบสิบครั้งเนาะถึงจะสามารถได้รับหนึ่งร้อยเหรียญต่อวันนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนโดยเขาจะมีแรงกิ้งนะครับถ้าใครที่เชิญเพื่อนติดเอ่อสิบอันดับแรกของเซิร์ฟนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมโดยอันดับที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลสูงถึงแปดร้อยบาทสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ทันทีเลยนะครับถือว่าดีมากๆเลยเนาะสำหรับแอปนี้นะครับถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยก็ลองไปทำกันดูได้นะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายฟรีแล้วก็ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเบื่อจนเกินไปนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง gameplay เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ gameplay เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยทำการทอยลูกเต๋าเนาะโดยมันก็จะมีระบบคล้ายๆกับเกม Coin Master นะครับมีไปยิงบ้านเพื่อนไปขโมยเงินบ้านเพื่อน นะครับผมอ่าแล้วก็ มีเป็นสมบัติอะไรต่างๆนะครับให้เก็บสะสมเนาะภายในตัวเกมก็มีประมาณนี้แหละนะครับถือว่าเป็นเกมที่ เล่นง่ายนะถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนแล้วมาเล่นดูเนี่ยก็ อ่าอาจจะ เข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับ โอเค ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับแอป PiggyGo นะครับผม อ่าโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอ่าแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ โดยก่อนที่จะแจกเนี่ย ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปเล่นกิจกรรมนี้นะ กิจกรรมเขย่า ซี เอ็ม ซี เนี่ย กิจกรรมนี้เนี่ยมันมีลุ้นทองคำด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับเนี่ยกดเข้ามานอกจากหน้าแรกของแอป True Wallet นะครับ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ตรงนี้คนละหนึ่งสิทธิ์นะครับอ่าก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นในการเข้ามากด อ่า เสี่ยง ซี เอ็ม ซี นะครับ โดยเราสามารถหาสิทธิ์ได้จากการสร้างซองอั่งเปาไปแจกคนอื่นนะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นหมวดการแลกของรางวัลเนี่ย มันจะมีเป็นสร้อยคอทองคำด้วยนะครับหนึ่งสลึงเนาะ แล้วก็มีเงินสดเข้า True Money Wallet สูงสุดถึง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเลยนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะ ก็หมดเขตวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นกันด้วยเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมแจกซองอั่งเปาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆหนึ่งร้อยคนนะครับผม อ่าแบ่งจำนวนเงินเท่าๆกันนะครับ อ่าซองนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงให้เนาะ หลังจากที่คลิปวิดีโอนี้นะครับ มียอดการกดไลค์ถึง หกสิบห้า ไลค์นะครับ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ก็ช่วยๆกันกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการจัดกิจกรรมแจกซองแบบนี้ต่อไปเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ